มีบางท่านถามมาว่า Privacy Notice หรือว่าประกาศความเป็นส่วนตัว หรือในบางองค์กรเรียกว่านโยบายความเป็นส่วนตัวเนี่ยนะฮะ จะเขียนรวมกันทุกกลุ่มเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลลงไปในตัว Privacy Notice ตัวเดียวกันเลยดีหรือไม่ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำหลายรายการให้มันวุ่นวายนะ คืออย่างนี้ครับ เวลาที่เราทำ Privacy Notice ซึ่งตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาตรา ยี่สิบสาม กำหนดให้ทำเนี่ย เราต้องทำหกอย่างนะครับ เท่ากับว่าเราต้องเขียนวัตถุประสงค์ เราต้องเขียนอะไรต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้มากมายพอสมควรเลยนะครับ คราวนี้ถ้าลองนึกตามดูว่า ถ้าเราทำประกาศความเป็นส่วนตัว หรือจะเรียกว่านโยบายความเป็นส่วนตัวอย่าง พี ที ที โอ อาร์ หรืออย่าง เอส ซี จี เขาก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะฮะ แล้วท่านจะเขียนแบบรวมๆไปเนี่ย ท่านก็ลองนึกดูว่าเราจะต้องระบุวัตถุประสงค์สำหรับเจ้าของข้อมูลคนแต่ละกลุ่มสำหรับการเขียนหลายๆกลุ่มลงไปมันจะวุ่นวายขนาดไหนนะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะ นโยบายหรือว่าประกาศความเป็นส่วนตัวหรือ Privacy Notice เนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะทำโดยแยกตามกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไปเลย เช่น Privacy Notice ของผู้สมัครงาน Privacy Notice ของพนักงาน Privacy Notice ของลูกค้า พันธมิตรทางธุรกิจ Privacy Notice ของนักศึกษาฝึกงาน เขาก็จะเขียนแยกๆไปเลย เพราะว่าสำหรับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแต่ละกลุ่มเนี่ย ก็จะมีวัตถุประสงค์ของงานอยู่หลายเรื่องที่ต้องระบุไว้ ถ้าสมมุติว่าไปเขียนรวมเป็น Privacy Notice ของผู้สมัครงานและของพนักงานของนักศึกษาฝึกงานสมมตินะฮะรวมมาในกลุ่มเดียวกันท่านจะลองท่านจะพบว่ามันก็จะต้องเขียนรายละเอียดพวกวัตถุประสงค์และอื่นๆเนี่ยลงไปเยอะมากเลย มันก็จะเป็นเรื่องที่วุ่นวายและดูงงๆพอสมควรเลย เวลาทำก็ทำแยกตามกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไปเลยก็จะดูอ่านง่ายนะ ไม่ต้องเขียนรายละเอียดที่มันเว่นเวอร์มากเกินไป และการที่จะเขียนให้ครบหกเรื่องตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย มันก็จะใช้เอกสาร หรือจะทำอยู่บนเว็บเพจก็ไม่ยาวมากนักนั่นเองนะ อีกแบบนึงเนี่ย Privacy Notice ที่ทำกันก็คือทำโดยไม่แยกตามกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าทำตามเรื่องเฉพาะ เช่น Privacy Notice ของกล้องวงจรปิด Privacy Notice ของลานจอดรถบรรทุกน้ำมันอย่างเงี้ยของ พี ที ที โอ อาร์ อย่างเงี้ยนะฮะ Privacy Notice ของลานจอดพาหนะสำหรับหลายๆองค์กรที่มีกล้องวงจรปิดติดตามลานจอดรถยนต์ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆด้วยอย่างเงี้ยหรือ Privacy Notice สำหรับ การออกใบกำกับภาษีอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ เป็นเรื่องที่สามารถออกย่อยๆเป็นเรื่องเฉพาะไปก็ได้นั่นเองนะครับ การแยกเป็นเรื่องเฉพาะไม่ว่าจะ ตามกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไปเลยนะครับ หรือตามลักษณะที่คุยให้ฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันก็ทำให้ Privacy Notice ของเรามันมันดูไม่ซับซ้อนมากเกินไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ไอ้การเขียนเนื้อหามันต้องเขียน หก เรื่องนะครับ จริงอยู่ เนื้อหาเรื่องอื่นๆนะครับ เช่นการติดต่อผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเงี้ย ครับ หรือสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเขียนรวมๆกันไปได้นะครับสำหรับ หากจะใช้ Privacy Notice สำหรับหลายกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล แต่เวลาไปแยก เขียนใน Privacy Notice มันก็คงจะลำบากพอสมควร เพราะสมมุติว่า ถ้าเราทำ Privacy Notice ของผู้สมัครงาน รวมกับ Privacy Notice ของพนักงาน รวมกับของนักศึกษาฝึกงานอย่างเงี้ย เราคงจะต้องไปแยกว่าไอ้วัตถุประสงค์อะไร ระยะเวลาจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลอะไร ฐานทางกฎหมายอะไรที่มันเป็นของพนักงาน วัตถุประสงค์ ระยะเวลาจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลฐานทางกฎหมายอะไร มันเป็นของผู้สมัครงาน วัตถุประสงค์ ฐานทางกฎหมาย แล้วก็ระยะเวลาจัดเก็บอันไหนที่มันเป็นของ นักศึกษาฝึกงานอย่างเงี้ยมันก็ดูจะวุ่นวายไปสักหน่อยนึงนะครับ ดังนั้นก็แนะนำให้เขียนแยกตามกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไปเลยดีกว่า ซึ่งท่านก็เห็นตามตัวอย่างขององค์กรชั้นนำอย่างเช่น พี ที ที โอ อาร์ อย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้แต่ของ เอส ซี จี อย่างเงี้ยเขาก็จะแยกตามกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไปเลย ลองทำดูในแนวนี้ครับ หรือท่านจะลองทำเปรียบเทียบกันดู เขียนตามหลายกลุ่มเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแบบไหนที่ มันอ่านง่ายกว่ากันเนี่ย ในมุมของผู้ใช้งานหรือคนที่จะต้องไปไปอ่านข้อมูลหรือไปดูข้อมูลตามที่เราแจ้งไปนะ แบบไหนที่ดูแล้วง่ายก็ตัดสินใจทำแบบนั้นครับ สะดวกดี